เคป้า Oh my gosh ฝนไม่ตก ดีใจดีใจฝนไม่ตกที่นี่ตกแล้วครับ อ๋อ พี่โตทำพิซซ่าหนึ่งแถมหนึ่งด้วยเหรอ พิซซ่าของที่ร้านอิตาเลียนพราวฟ้าเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากเลยนะครับ กรอบบางแล้วก็ราคาไม่แพง ใครที่กินนะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อหน้าของ Parma ham ซีฟู้ดหรืออะไรก็แล้วแต่ จะต้องแบบกล่าวขานเลยแล้วมี Delivery ด้วยนะครับ เดือนหน้าใช่ไหมพี่โต เดือนมิถุนายนนะครับ โปรโมชั่นหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจกกัน สรุปรองเท้าทายไม่ถูกใช่ไหม ทายไม่ถูกเขาไม่แจกรางวัลนะ เขาเก็บค้างเป็นรางวัลหน้าเลยนะ เพราะว่าเขาจะลงไปเฉลยแล้ว ห่วย ห่วย อย่าเพิ่งตกนะอุตส่าห์ล้างรถมา หลายหลายคนอยากจะรู้ว่า พี่นุกไม่เล่น Facebook หรอคะ คุณจามจุรีเล่นนะครับ คุณนุกก็ใช้นุกสุธิดานี่แหละ รองเท้าคู่นี้นะครับ ไซส์ของเขาคือ ไม่มีใครทายถูกดี ไม่ต้องเสียของ ไซส์ของเขาคือฟึบ สี่สิบสองครึ่งครับ เฮ้ ไม่มีใครทายถูกนะครับ ไม่ต้องเสียของเลยอะ happy มาก สี่สิบสองครึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บเอาไว้ แจกเกมหน้า เพราะว่าเรามี main sponsor คือร้านอาหารอิตาเลียนพราวฟ้า นะครับ ซึ่งแจกเงินสดมูลค่า สามร้อย บาทเป็นจำนวน ห้า รางวัล ตอนนี้คนก็ทักไปแล้ว มีกรรไกรไหมกรรไกร ขอกรรไกรหน่อย ขอซ่อมรองเท้าแป๊บหนึ่ง เราจะยังไม่วางกันไปง่ายๆนะครับ วันนี้บ้าน้ำลายขอพูดหน่อยเถอะ ปกติไม่ค่อยไลฟ์นะ เพราะว่ากลัวเสียภาพลักษณ์ กลัวหน้าแบบไม่พร้อม แต่วันนี้ก็หน้าไม่พร้อมแต่ก็จะพูด นี่มาที่ร้านนะครับ คนนี้คือคุณแม่นมที่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิด ซึ่งอายุเกือบร้อยปีแล้วนะครับ ดูสิ <laughs>
มากินก๋วยเตี๋ยวดิ
เออ มากินก๋วยเตี๋ยวเร็ว นี่
แล้วเปิดท้ายรถไปทำไม
ผมทาย สี่สิบสอง คุณสุภชัยไม่ถูก เพราะมันต้อง สี่สิบสอง ครึ่ง มันเป็นคำถามที่ ตอบยากเข้าใจ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมีคำถามใหม่ ให้คุณได้ทายกันนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตตัดนี้ก่อน รองเท้ามันไม่สวย เพื่อความสวยงาม ของ รองเท้า โอเค งดงามมาก กลับบ้านได้ คำถามของเรานะครับวันนี้ เราจะมี <coughs> รางวัลอะไรพี่โต พี่โตแจกรางวัลหน่อยเร็ว แต่กติกานะครับ ต้องชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดูนะครับ ต้องกดแชร์ด้วย เล่นคนเดียวรู้คนเดียว วันนี้อุตส่าห์มาแจกของรางวัลโดยมี main sponsor แล้ว พี่โตแห่งร้านอิตาเลียนพราวฟ้าทาวน์อินทาวน์ก็จะแจกของรางวัลด้วยนะครับ เป็นบัตร voucher มูลค่า สามร้อย บาท กูกูโก้ใครอะ กูกูพี่กูเหรอ ใช่ไหม พี่กู อุ้ยพี่กูนะครับ สุดยอดของเอ่อ ผู้กำกับ แล้วก็เป็นผู้จัดผู้ ทำละคร Club Friday แล้วก็เป็นคนที่ทำ เอ็ม วี ที่เก๋ไก่เลิศเลอ perfect ที่สุดในสามโลก ก็เข้ามาอยู่ในห้องของเรานะครับ พี่กู น้องยังไม่ได้ส่งเด็กไปให้พี่กูใช่ไหม ใช่ เพราะน้องลืมโอ้โทษทีครับ เดี๋ยวน้องส่งไปให้นะเด็กหล่อๆเลยพี่ เอาไปเล่น เอ็ม วี นะ เด็กหล่อๆสวยๆเยอะ พี่กูสบายดีนะครับ นี่ตอนนี้น้องกำลังรถโชว์พามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวที่บ้านแล้ว พามาดู กิจการครอบครัว เฮ้ย ฝนตกเหรอ นี่คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ นั่ง เฝ้าร้าน เออแล้วเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันก็โทรคุยกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็อายุร่วมแบบ แปดสิบ ฝนตกเหรอ ไม่ตกนะครับ ไม่ตกไม่ตก อย่ามาตกสิ อ่ะ เดี๋ยวส่งให้นะพี่กู คิดถึงพี่กูนะครับพี่ตุกพี่กูอย่าลืมดูละครน้องเล่นนะละครเรื่องเมียหลวง อีกอาทิตย์หน้าจะออกแล้วล่ะ แล้วพี่กูอย่าลืมเอาน้องไปเล่นนะ นี่นะครับ อันนี้คือ Kory Place ครับ ให้ทายว่า <coughs> แจก voucher อีก สามรางวัลสำหรับสามคนแรกที่ทายถูกว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนก by โก้ธีรศักดิ์ นะครับ อยู่ซอยพระรามเก้าที่เท่าไหร่ พิมพ์มาเลยครับ พระรามเก้าซอยที่เท่าไหร่ สามคนแรกที่พิมพ์ถูกได้ voucher มูลค่าสามร้อยบาทจากร้านอิตาเลียนพราวฟ้าไปเลย นะครับ สามคนแรกที่ทายถูกนะครับ ทายถูกหรือเปล่า <laughs> ทายถูกกันนะทายทายถูกหรือเปล่า ได้รับรางวัลนะครับ ฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีฮะ
คุณแม่เทพกัญญา
โอ้สวัสดีครับคุณแม่ สบายดีนะครับ
อาจารย์เทพปัญญา พี่วดินนะคะ
ฮะ
อาจารย์เทพปัญญา
โอ้ยเจี๊ยบชื่อเจี๊ยบใช่ไหม
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เทพปัญญา
อาจารย์
เป็นป้าของไอ้กบอ่ะ
อ๋อสวัสดีครับอาจารย์ครับแขนไปโดนอะไรครับ
อาจารย์ แหมหกล้มสิไม่ได้รูปไหน้ได้รูปโอ้น่ารักน่ารักเลยเฮ้ยทำไมน่า
โอ หายไวๆนะครับ ขอบคุณครับนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
น่า ดีค่ะ
กำลังไลฟ์อยู่เลยเนี่ยเห็นไหม
จริงเหรอ
ขณะขับรถผ่านความน่ารักยังกระจายออร่าเต็มถนนเลยนะครับ
โอ้ยตายน่ารักหนูเป็นคนดีมากหนู
เห็นนะนะถ่ายรูปอ่ะ
หนูก็รุ่นน้องพอดีนะพี่
อืม
ขายเร็ว ขอบคุณค่ะหนูโก้คนนี้แล้วหนูอยู่ร้านไหนลูก
ขอบคุณนะครับ นี่บ้านกูเองนี่ร้านนกก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เปิดมา
อ๋อหนูเหรอ
ใช่
อ้าวซอยโน้นอ่ะ
เปิดสี่สิบกว่าปีแล้วแล้วนี่ก็ตึกที่บ้านครับ
อืม เนี่ยกินได้นั่งทานตรงไหน
นั่งกินได้เนี่ยจอดรถได้เลยครับ
นั่ง นั่งทานตรงนี้เหรอ
นี่ครับร้านอยู่ข้างๆเนี่ยครับ
อ้าวแล้วกินตรงไหนอ่ะ
นี่ครับร้านอยู่เนี่ย
ตรงนี้ไม่ใช่
ใช่ที่เป็นเป็นครัวปรุง
เอาแล้วทานข้าวตรงนี้ทานข้าวตรงไหน
ส่วนนี้เป็นที่นั่ง นี่ครับ
อ๋อแต่ไม่ได้ทานตรงนี้
ใช่นี่ครับมีที่นั่งโอเคครับจอดรถก่อนได้ครับอาจารย์สวัสดีครับ
อ๋อโอเคโอเค เขาจำเป็นเขาจำเป็นเขาจำเป็นหนูโก้น่ารักมาก
ฮะ
เป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณดูสิ เห็นครูยังทักทายเลยน่ารักจริงๆ
ขอบคุณนะครับ
ขอให้ร่ำรวยนะลูกนะโชคดีลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ เรียกได้ว่าลงถนนเนี่ยพบปะประชาชน
บนบ้าน
ให้เห็นกันแบบสดๆเลยนะครับว่าชีวิตจริงเนี่ย เป็นคนที่ นี่นี่ลูกสาวอีกคนหนึ่งนะครับน้องนางฟ้า
สวัสดีค่ะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง <coughs> มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร นะครับ โอเค นี่เลย มา
จะไปออกกำลังกายค่ะเลยใส่ชุดมาแบบนี้เลย
อ๋อ จะมาเอา พี่มีชุดใจนั้นด้วยจะให้เธอฉันค้นพบชุดอีกเดี๋ยวเข้าก่อน จะจะแวะอะไรมากิน
ค่ะ
แวะกินอะไรไหมหรือว่ายังไง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมีนัดออกกำลังกายสวัสดีค่ะสบายดีนะคะ จำหนูได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เขาได้ประกวดนี่นะมิสแกรนด์กรุงเทพนะ ได้ที่สองนะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร พระรามเก้าสี่สิบเก้าผิดนะครับคุณวีนา ผิดนะครับ เฉลยดีกว่า เฉลยเลย พระรามเก้าที่ ห้าสิบเอ็ดนะครับห้าหนึ่งดังนั้น เหมือนเดิมนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนกบายโก้ธีรศักดิ์พระรามเก้าห้าสิบเอ็ด ดังนั้น เดี๋ยวนะกด ดังนั้นไม่ต้องเสียรางวัลนะครับ ปะ ฟ้าปะนางฟ้าดูสิโอ้ยเดินแบบสิเดินแบบเดินสิเดินแบบเดินแบบเออเดินแบบเออเดินลัดๆสิ เดินลัดแบบที่พี่สอนน่ะ เดินลัดเออเดินแบบเออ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 เดินเดินเดินระวังรถชนระวังรถชนโพสเร็วโพสโพสเร็วโพสโพสโพส โพสเท้าสะเอวสิเท้าสะเอวเออแอนแอนอีกแอนอีกแอนอีกเออนี่ นะ อยู่ที่ Kory Place อ่ะ ฝากถือก่อน นี่นะครับ Kory Place Kory Place เป็น Service Apartment เป็น นะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ขายท่าหน้าทางเข้าเลยนะฮะ Kory Snow Kory Sweet เห็นไหมคอลลาเจน V Cal กินจริงนะครับนี่ของขายจะหมดแล้ว ไป ขึ้น วันนี้พาทัวร์ทั่วโลกจริงอ่ะ คนที่อยู่กับเรานี่คือแบบรักกันจริงเลยนะเนี่ย ที่ยังไม่ไปไหน เดี๋ยวว่างจะไปทานนะครับ มีอะไรพิเศษไหม ที่ไหนครับ พูดถึงถึงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ก็ไม่พิเศษแล้วนะครับ เพราะว่าราคาก็ไม่แพงแล้ว <laughs> อ่ะแถมแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเกิดมาจริงๆจะแถมเฉาก๊วยถ้วยละสิบห้าบาท ฟรีหนึ่งถ้วย <laughs> นี่ เราถึงชั้นชั้นห้าแล้วนะครับ นี่ ชั้นห้าที่โก้อยู่นะครับ นี่ชั้นห้า อันนี้คือ <laughs> รางวัลล้นออกมาจากห้องนะครับ นี่ นี่คือรางวัลที่ได้รับ อาชีพหลักโก้คือรับรางวัลนะครับ อันนี้คือรางวัลของปีนี้ อันนี้คือปีนี้นะครับ ยังไม่ได้เรียงเลย ยังอยู่ในถุงเลยนี่ครับนี่รางวัล อันนี้ล่าสุดเลย อันนี้เป็นรางวัลล่าสุด เป็น เอ่อ Asian Smart Brand Kory Serum นะครับ อันนี้เพิ่งรับมา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Best Billion ซี อี โอ ก็เพิ่งรับมาของเดือนนี้นะครับ เดือนนี้เดี๋ยวมี พรุ่งนี้รับรางวัลอีกรางวัลหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ เห็นไหมครับ จะให้ดูว่า เป็นอพาร์ตเมนต์ซึ่งเป็น private นะครับ แล้วก็อยู่ในชั้นเดียวกัน ข้อดีในการทำอพาร์ตเมนต์นะครับ ก็คือ เราก็ได้ใช้ลิฟต์ฟรีไง แล้วก็มีลิฟต์เป็นของตัวเอง นะครับ แล้วก็เข้ามาในบ้านในห้องเรา นะครับ โอ้ยตอนนี้แบบของรกมากเลยอ่ะ เห็นแล้วน้ำตาจะไหล ตอนนี้เสื้อเสื้อแบบว่ามากองรวมกันแบบว่า แน่นมากอ่ะ แน่นมาก นี่ครับ เอามาเรียงกันนี่ ไหนๆมาแล้ว อ่ะ นี่ครับพาขึ้นมาดูสวรรค์วิมานด้านบนนะครับ นี่มันแสงไม่ค่อยดีเนาะ นี่ขึ้นมานะครับฟึบอ่ะ อย่างนี้จะดีกว่า นี่นะครับ ขึ้นมาที่ห้อง โครีนะครับ นี่ สวยไหม ห้องรับแขก ห้องรับแขกและเด็กเสิร์ฟนะครับ นี่ ชเวฟ เราก็ไม่ได้เปิดไฟเลยเนาะ นี่ครับ โก้ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ บนยอดตึกหอคอยนี้ ซึ่ง
งามเหมือนเดิม
นี่เลย ซึ่งสวยงามอยู่นะครับ
นกพิราบด้วย
นกพิราบมีมาไหม นี่เดี๋ยวต้องเปิดแสงเข้ามานิดนึง ห้องรับแขก อ๋อ ฮอต ว้าว
เปิดด้านนี้หรือเปล่าคะ
เปิดด้านนี้ดีกว่าเปิดเลย เป็นพาโนรามา เปิดแอร์ก่อน ร้อน นี่นะครับ ให้ได้ชม สัตว์เลี้ยงของคุณโก้ธีรศักดิ์นะครับนั่นก็คือ ปลาหางนกยูงครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ง่ายมากโตเร็วฉลาดและไม่เปลืองเงิน <laughs> นี่ก็คือ ปลาหางนกยูงนี่ อยู่บนนี้ก็แบบว่ามีวิวทิวทัศน์นะครับซึ่งกระจกใสมากเด็กที่นี่ก็จะแบบทำความสะอาดตลอด เราก็จะเห็น นี่ กรุงเทพมหานครตรงนั้นนะครับก็คือไอ้นั่นไงอินเอ่อราชมังคลากีฬาสถานนะครับ เวลาปีใหม่เขาจุดพลุเราก็เห็น นะ อยากได้อะไรจ๊ะ ขอบคุณนะครับสุภคุณสุภชัย ใช่ไหม ปิดประตูแป๊บ พาเที่ยวต่อ โต๊ะจิบน้ำชา ห้องแต่งตัว ห้องน้ำ ติ๊งตอง ฟืบ อันนี้ห้องแต่งตัว วันหลังจะมาจัดไลฟ์ในห้องนี้ดีกว่าห้องนี้ดีไหม แล้วก็จะมีการแบบว่า ประมูลหรือว่าขายของกันดีกว่า เช่นอาจจะเอากระเป๋าสักใบหนึ่ง มาประมูลนะครับ หรือว่าจะเอาเสื้อผ้าที่เราคิดว่าเออเราแบบใส่ไม่ได้แล้วหรือว่า เราอยากจะเปลี่ยนบ้าง